ตอนนี้ไฟดับนะครับผม ทั้งเมืองโอ้โหมาพอดี อันนี้มันน่าจะเป็นไฟฉุกเฉินนะฮะ อันนี้มันจะมีเฉพาะโรงแรมที่ผมอยู่ แต่ทั้งเมืองคือดับ แล้วก็หมอกลงเยอะมาก สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะเดินไปซื้อของที่มินิมาร์ทแล้วก็เมือง Kazbegi ยังไฟดับทั้งเมืองอยู่เลยนะฮะถามว่าน่ากลัวไหม น่ากลัวเลย คือตอนแรกกะจะแบบว่าเดินฟังเพลงชิวๆ แต่คือผมว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้อยากกินมาม่ามากๆ มาม่าร้อนๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องเดินไป เดี๋ยวจะลองให้ดูแบบไม่ส่องไฟนะฮะ คือมืดอย่างนี้เลยนะ โอ้โห เดินกลับดีไหมเนี่ย ตอนแรกนะ เอาจริงๆผมอะไม่คิดถึงเรื่องผีอะไรอย่างนี้เลยนะ แต่ผมคิดว่ามาเมืองนอกอะไม่มีผีหรอก เอาจริง เพราะว่ามันไม่รู้ดิ แต่ข้อดีของไฟดับทั้งเมืองคือว่าดาวบนท้องฟ้าครับ สวยมาก ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นแฮะ แต่ว่าตาเปล่าของผมอะคือเห็นดวงดาวแบบโคตรชัดแบบ คือเอาเงี้ย ดวงดาวทุกดวงอะครับ ที่อยู่บนท้องฟ้าผมเห็นหมดทุกดวงเลย คือมันดีมาก โอเค พอละ ขอส่องก่อนนี้ดีกว่า กลัว ผมต้องเดินลงมาจากโรงแรมนะฮะ เดินลงเขามาประมาณ น่าจะกิโลหนึ่ง โห แต่ท้องฟ้าแบบ ถ้ามองด้วยตาเปล่าคือสุดจริง ผมจำได้ว่าเมื่อเช้าตอนเดินมาแถวนี้มันจะมีขี้วัวอยู่นะ แล้วคือมันเป็นพื้นอย่างเงี้ย มันลื่นด้วยนะฮะ นี่ไงไอ้กองเมื่อเช้าจำได้เลย ส่วนใหญ่โรงแรมใหญ่ๆครับ จะมีไฟสำรอง นี่มีอันนี้ แล้วก็ของผมอันสุดนู่นเลย ตรงนู้น โอ้โห เครียดเลยว่ะ ขี้ก็ต้องหลบ แล้วจริงผมว่านะคนจอร์เจียผมหมายถึงว่าที่เนี่ยคนขับรถกันแบบ ซิ่งมากเลย น่าจะแบบให้เขาลองขับกระบะแต่งซิ่งอะไรเงี้ยน่าจะเร็วเลยนะ โหอันนี้คือสภาพเมืองไอ้ตรงที่ผมให้ดูข้างหน้านี่คือเป็นแบบโซนแบบ ที่ คนเยอะที่สุดนะหมายถึงว่าของ Kazbegi อะครับ อันนี้คือเงียบกิ๊บ คือน่ากลัวมาก ถ้าเจอโจรนี่ยกมือไหว้อย่างเดียวนะ เนี่ยเดี๋ยวผมลองเอาไฟออกนะ โอ้โห ไม่ใช่คนแล้ว เนี่ยเห็นไหมผมต้องส่องพื้นตลอดเลยนะมันมีขี้วัวขี้ควายตลอด ทั้งทางเลยเนี่ย ไม่เข้าใจจริง เฮ้ย ตอนนี้ดูจากกล้องคือ8 นาที กับอีก30 วิ แต่ความรู้สึกเหมือน <laughs> 1 ชั่วโมงเลยเนี่ย แล้วหนาวมากดูควันออกปาก ข้างหน้าเห็นไฟมีคนด้วย โอเค อยู่ ตอนนี้ผมต้องระวังขี้หมาอย่างเดียวเลย เพราะว่าแบบรองเท้าเราใส่ไปในห้องใช่ไหมถ้าเหยียบไอ้พวกขี้หมาขี้วัวขี้ควายอะไรเงี้ยคือมัน นอนไม่ได้เลยนะ อุ้ยนี่ไง ตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ยโหเมื่อกี้เกือบแล้วนิดเดียวตอนกลางวันผมเจอรอบนึงแล้วเนี่ย มันเป็นสังกะสีที่แบบว่า มันยื่นมาคือบ้านเป็นแบบอยู่บนเนินเขาอะไรเงี้ย แล้วมันจะ หลังคามันจะยื่นมาโอ้โหเมื่อกี้เกือบแล้วนะ ถ้าโดนหน้านี่ผม ไปไม่ถูกเลยอะ ตรงนี้เนี่ยคือเหมือนใจกลางเมืองแล้วนะของ Kazbegi โอเคเห็นไฟละ อุ่นใจแล้วฮะแต่จริงๆผมว่าเดินกลับก็ได้นะประหยัดด้วย เดี๋ยวขอซื้อของข้างในก่อนนะฮะ ถึงแล้วฮะ ซื้อมาม่าแป๊บไม่รู้มีเปล่า โอ้ไฟโซนที่นี่เหลืองมาก อันนี้ ตาผมฟ้าเหลืองหรือว่ามันเป็นที่ไฟวะเนี่ย สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือมาม่า ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ผมรู้แล้วที่ไฟเหลืองก็คือมันไฟดับนั่นแหละอันนี้มันน่าเป็นไฟสำรอง ผมเจอแล้ว มันจะเป็น มาม่าแบบ อันนี้แหละน่าจะ work เพราะมันดูเผ็ด 3 ลาลี่นะครับ คูณ 13 ก็เท่าไหร่39วะ ผมคูณ 10 แล้วกัน เหลือ 30 มันจะได้ดูถูกลงนิดนึง โอเคครับ อยากจะบอกว่าทุลักทุเลมาก ผมซื้อของมาแล้วนะฮะ น้ำเปล่าถูกมากขวดละ 0.5 ลาลี่เอง ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 7 บาทอะไรเงี้ย พอๆกับประเทศไทยเลย ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็ต้อง หลบขี้วัวเหมือนเดิม ตอนนี้ผมอัตราการเดินความเร็วของผมนี่คือแบบ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ คือสับ ตอนนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยหอบเลยอะ คือที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเนิน เหยียบขี้วัว เต็มๆ ประเด็นคือเมื่อกี้กำลังจะ ปิดกล้องก่อน อ๋อ นั่นไง หัวขวดจริงๆ ประเด็นคือเหยียบขี้ควายเนี่ย แต่มันเหยียบแบบ ผมว่ามัน น่าจะแห้งระดับหนึ่งอะ ได้อยู่นะ ดูมันไม่มีเลย อันนี้นะครับจะเป็น หน้าตาของมาม่า คือพอไฟดับอะครับ อันนี้มันใช้เครื่องปั่นไฟใช่ไหม ไฟในห้องมันก็จะติดแค่ไม่กี่ดวง มันก็จะมืดๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองชิม มาม่าดูว่ามันรสชาติเป็นยังไงนะครับผม กลิ่นหอมมาก เมื่อกี้ผมลองซดน้ำดูแล้วนะฮะ ไม่ work เลย เป็นรสชาติแบบ เผ็ดแบบเลี่ยนๆ คล้ายๆกับ คือมัน เหมือนไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเลยอะเป็นเผ็ดแบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีรสชาติอะไรละ โอเคครับ ก็ยังไงสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ